หากพูดถึงยางรถยนต์ในทวีปเอเชียที่ได้รับการยอมรับคุณภาพและสมรรถนะไปไกลถึงทวีปยุโรปและอเมริกา หลายคนอาจจะนึกไปว่าเป็นยางจากประเทศญี่ปุ่น แต่ในปัจจุบันยังมียางรถยนต์อีกแบรนด์หนึ่งจากประเทศเกาหลีที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆในยุโรปและอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ยางรถยนต์ที่เติบโตเร็วที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก ได้รับการยอมรับจากสนามแข่งขันชื่อดังมากมาย รวมถึงค่ายรถยนต์ชั้นนำทั่วโลก มั่นใจในคุณภาพ มอบความไว้วางใจให้เป็นยางติดรถยนต์รุ่นดังๆมากมาย
Hankook บริษัทยางรถยนต์ชั้นนำคิดเป็นอันดับที่ หก ของโลก ตลอดระยะเวลากว่า แปดสิบ ปี พวกเขามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนวงการยานยนต์ทั้งบนถนนและสนามแข่ง
เบื้องหลังความสำเร็จมากมาย และเป้าหมายของพวกเขาคืออะไรกัน
รับชมได้ในประวัติศาสตร์ความแรง Hankook
Hankook
Driving Emotion
Driving Emotion หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เป็นปีเริ่มต้นของโชซอนไดยากงออบ หรือบริษัทยางแห่งโชซอน นับว่าเป็นบริษัทยางแห่งแรกของประเทศเกาหลี
ต่อมาในปี หนึ่งเก้าห้าสาม จึงมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Hankook ซึ่งมีความหมายว่าเกาหลี และเริ่มทำการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง
ขณะที่ช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ ก็นับเป็นบริษัทแรกๆที่เริ่มวิจัยพัฒนายางแบบเรเดียล ซึ่งนับว่าเป็นของใหม่ในยุคนั้น รวมถึงให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาเป็นอย่างมาก โดยการตั้งศูนย์วิจัยที่แดจองในปี หนึ่งเก้าแปดสอง
ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นับเป็นปีแรกของการเป็นผู้ผลิตอย่างเป็นทางการให้กับ Volkswagen ในลักษณะ Original Equipment คือเป็นยางที่ติดมาจากโรงงานเลย
และเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขยายฐานการผลิตและศูนย์วิจัยไปในหลายทวีปทั่วโลก
นอกจากนี้ยังได้เป็น partner ยางติดรถให้กับแบรนด์รถยนต์ชั้นนำหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Porsche Mercedes-Benz Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Cooper และแบรนด์รถยนต์ชั้นนำอีกมากมาย รวมถึงล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์รถยนต์จากประเทศเอเชียลำดับแรกๆที่ได้รับการยอมรับจากแบรนด์รถยนต์อย่าง Tesla เลือกใช้ยาง Hankook เป็นยางติดรถให้กับโมเดลขายดีอย่าง โมเดล สาม และโมเดล Y
Hankook มีหลักแนวคิดที่ยึดถือเป็นเหมือนคติประจำบริษัทคือ Driving Emotion คำนี้แสดงถึงสิ่งที่ผู้ขับสมควรได้รับอย่างพิถีพิถัน กล่าวคือการขับเคลื่อนที่ไม่ใช่แค่เพื่อการเดินทาง แต่เป็นการขับเคลื่อนประสบการณ์และอารมณ์ความรู้สึก
จากแนวคิดนี้นำมาซึ่งนวัตกรรม Control Technology K ในที่นี้มีความหมายว่า Kinetic หรือการเคลื่อนไหว Control Technology จะมุ่งเน้นไปที่ Performance สมรรถนะ ยางของ Hankook ต้องมีความทนทานสูง และควบคุมได้ดีแม้สภาพถนนจะย่ำแย่แค่ไหน
Safety ความปลอดภัย ทั้งรถยนต์และคนขับจะปลอดภัยถ้าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม Comfort ความนุ่มนวล จากความเข้าใจยางอย่างถ่องแท้ทำให้ Hankook สามารถผลิตยางที่มีเสียงรบกวนต่ำ รวมถึงสามารถขับขี่ได้อย่างราบเรียบ
Environment ยางที่สามารถทำให้การขับขี่เป็นไปได้อย่างประหยัดจะลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น และลดการสร้างมลภาวะ
หนึ่งในวิธีที่จะพิสูจน์ประสิทธิภาพของยางได้เป็นอย่างดี คือการนำไปใช้ในสนามแข่งครับ ยางของ Hankook ถูกสวมให้ตัวแข่ง เอฟ สี่สามศูนย์ จี ที จากทีม เอฟ บี อาร์ ลงแข่งในเลอมังซีรีส์ปี สองพันเก้า และเก็บแต้มขึ้นมาได้ถึงอันดับที่ สี่ และ ห้า ในคลาส จี ที ทู
ในทางฝุ่น ยางของ Hankook ถูกใช้ในการแข่ง Scottish Rally Championship และเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก็ได้เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับการแข่งสุดโหดอย่าง Deutsche Tourenwagen Master หรือ ดี ที เอ็ม รายการนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขาวิ่งกันขนาดไหน
อีกรายการที่ Hankook มีส่วนร่วมอย่างมากคือ twenty-four Hour Series รายการนี้มีทั้ง Touring Division และ จี ที Division
และในแต่ละดิวิชั่นก็มีการแบ่งแยกย่อยไปอีกหลายคลาส ความโหดคือเขาวิ่งกันยาวต่อเนื่องตั้งแต่ สิบสอง ชั่วโมง ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นรายการที่เค้นเอาประสิทธิภาพของยางออกมาได้ถึงขีดสุด
Supercar Challenge เป็นการวัดกันด้วยสมรรถนะของรถระดับซุปเปอร์คาร์ และยางที่ใช้ในรายการนี้ยังคงเป็น Hankook อีกเช่นเคย โดยมีตั้งแต่ Ventus เอฟ สองร้อย สำหรับพื้นแห้ง Ventus แซด สองศูนย์หก และ Ventus แซด สองศูนย์เจ็ด สำหรับแทร็กเปียก
นั่นรวมถึงรายการ British เอฟ โฟร์ รายการที่เป็นเหมือนก้าวแรกสู่สังเวียน เอฟ วัน
แต่คนที่ใช้ยางได้คุ้มสุดก็เห็นจะเป็นคริส ฟอสเบิร์ก แชมเปี้ยนรายการ Formula Drift สามสมัย
และสุดท้ายใกล้ตัวพวกเราชาวไทยที่สุดคือรายการ Thailand Super Series
จะเห็นได้ว่ามียาง Hankook เกือบทุกรูปแบบในมอเตอร์สปอร์ต และเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกถ่ายทอดมาเพื่อผลิตยางที่ใช้ได้บนท้องถนน หนึ่งในรุ่นที่ขึ้นชื่อตลอดกาลของ Hankook คือ เค หนึ่งสองศูนย์ หรือ Ventus วี ทเวลฟ์ Evo ทู ยางทางเรียบประสิทธิภาพสูงเทคโนโลยีจากสนามแข่ง
อีกหนึ่งเรื่องที่ Hankook ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากคือการมองหาความเป็นไปได้ในอนาคต หลายนวัตกรรมถูกวิจัยและพัฒนาตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา และยังเป็นบริษัทที่กวาดรางวัลมาแล้วอย่างมากมายหลายสาขา ไม่ใช่แค่ปี สอง ปี แต่นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมา ก็มีผลงานจาก Hankook เป็นผู้ชนะในทุกๆปีครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัท Hankook Tire and Technology ชนะรางวัล Red Dot Award Design Concept อธิบายสั้นๆว่า Red Dot Design Award เป็นเหมือนรางวัลสูงสุดในวงการออกแบบ แนวคิดไหนได้รางวัลนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ
เอช พี เอส Cell Concept เป็นแนวคิดที่มีเป้าหมายในการปรับโฉมชุมชนเมือง เนื่องจากหัวใจของการขับเคลื่อนคือล้อและยาง ทีมนักออกแบบจึงคิดชุดขับเคลื่อนที่สามารถประกอบกับห้องโดยสารได้ หรือจะปรับไปใช้งานกับการขนส่ง และยางก็สามารถเปลี่ยนเมื่อครบอายุการใช้งาน หรือเพื่อเหมาะสมต่อสภาพพื้นผิวถนน
ด้วยความเอาจริงเอาจังกับอนาคต Hankook จึงได้ก่อตั้งศูนย์วิจัย Hankook เทคโนโดม สำหรับการวิจัยและพัฒนาและการขับเคลื่อนกลยุทธ์ในเชิงรุก การเปิดตัวเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการทั้งในด้านความปลอดภัย สมรรถนะความทนทาน และคุณภาพ
Hankook เทคโนโดม เป็นศูนย์วิจัยที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างขึ้นโดยให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการพัฒนาอย่างยั่งยืน นับตั้งแต่การเลือกสถานที่ก่อสร้าง ไปจนถึงการออกแบบและขั้นตอนการก่อสร้าง มีการใช้วัสดุต่างๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงวัสดุก่อสร้างที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ศูนย์แห่งนี้ไม่เพียงติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ช่วยประหยัดน้ำเท่านั้นแต่ยังมีระบบชาร์จไฟใหม่ ใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพ และพลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงแหล่งพลังงานทางเลือกอื่นๆ เพื่อลดการพึ่งพากระแสไฟฟ้าจากพลังงานฟอสซิลอีกด้วย
นอกจากนี้ ศูนย์วิจัยแห่งนี้ยังมีระบบการนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ที่ได้รับการออกแบบให้ลดการใช้พลังงานด้วยการใช้แสงสว่างตามธรรมชาติ และฉนวนกันความร้อนประสิทธิภาพสูง โดยระบบดังกล่าวจะติดตั้งเซ็นเซอร์วัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่แจ้งเตือนเมื่อมีปริมาณก๊าซเกินค่ามาตรฐาน เพื่อปรับปรุงคุณภาพอากาศภายในอาคารให้ดียิ่งขึ้น และควบคุมระบบปรับอากาศให้ทำงานได้ดีอยู่เสมอ
และแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาทั่วโลกจะพบกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ Hankook ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง กำไรจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ ครับ อีกทั้ง Hankook ยังได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้ผลิตยางมาตรฐานให้กับรถยนต์ในปัจจุบันหลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วยกันครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Hankook ยางคุณภาพดี ราคาสมเหตุสมผลจากเกาหลี ไม่ว่าจะรถซิ่ง รถแต่ง รถแข่ง รถหรู รถบ้าน รถใช้งาน Hankook มียางพร้อมให้บริการทุกรูปแบบ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง MarvinMax Audio ขอนแก่น